ทุกคน เดี๋ยวจะรอให้ลูกเนี้ยสุกแต่ก็ไม่สุกนะคะ เดี๋ยวทีนี้ชิมลูกนี้ หวานอร่อยมากเลย ได้มาเต็มตะกร้านี่เลยค่ะทุกคนดู โอ้ยมีแสงมาแล้วค่ะทุกคนฝนตกตั้งแต่เช้าเลย เดี๋ยวเราไปเก็บมะเขือเทศกันเดี๋ยวกลัวมันแตกนะ โหระพา โดนน้ำฝน เมนูต่อไปคือแกงเขียวหวานขนมจีนโอ้ยหิว <laughs> พริกก็เขียว เอาพริกก็เขียวโอ้โหนี่พริกชี้ฟ้าเนี่ยทุกคนแต่ว่า แบบว่าใหญ่มากเลยอะเม็ดใหญ่ เผ็ดมากเลยนะคะเนี่ย พันเนี้ย ยังไงเก็บพันไว้อีกก่อนเผ็ดมากๆทุกคน เดี๋ยวจะรอให้ลูกเนี้ยสุกแต่ก็ไม่สุกนะคะลูกอื่นก็สุกหมดแล้ว โอ้ย เรามาเก็บกันเถอะดกมากๆเลย ดกมานี่เลยค่ะทุกคน เดี๋ยวมาชิมกันด้วยเนาะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพาทุกคนมา เก็บมะเขือเทศนะคะที่แดงๆแล้วนะเพราะว่าฝนตกมา2 วันแล้วนะคะตกบึ้มบึ้มบึ้มหลังจากที่หนิงบอกว่าฝนไม่ตกแห้งแล้งมานาน เหมือนเอาปักตะไคร้เลยค่ะฝนตกเลยทุกคนก็เลยเดี๋ยวจะพาทุกคนมาเก็บแล้วก็ชิมด้วยนะที่หนิงอ่ะปลูกมี เป็นพันธุ์เชอรี่นะคะเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆเนาะเนี่ยนะคะเป็นแล้วก็ ทีเนี้ย กลายเป็นสองสีเลยค่ะมีทั้งสีจะออกไม่แดงเลยนะออกส้มๆนะคะอันนี้เป็นสีเหลืองกลายเป็นสีเหลืองไปเลย <laughs> อันนี้จะเป็นมะเขือเทศเชอรี่นะคะเป็นพวงๆเลยทุกคน หวานอร่อย เดี๋ยวทุกคนจะถามว่าหวานแล้วตำส้มตำจะอร่อยไหมเดี๋ยวพาไปตำชิมกันเนาะ นี่มาเก็บกันเถอะ กันเถอะ โอ้ยเห็นไหม จะเกือบแตกแล้วมีดินด้วย ไปล้าง พอดีฝนตกนะคะ นี่เห็นไหมลูกนี้แตก นี่ เนี่ยแตกโดนน้ำฝน พวงนี้ดกย้อยเลยค่ะทุกคน เอาน้ำมาล้างก่อน อึ๊บ อ๋อมีแตก ฝนตกลงมาแล้ว ดินกระเด็นโดน อุ้ย ร่วง นี่ เล็กๆแดงๆมาพันเชอรี่นะคะ พันเชอรี่ที่นี่ก็จะมีแบบขนาดใหญ่ด้วยนะแต่อันนั้นจะเป็นลักษณะรูปหัวใจนะคะเป็นพัน โวขานหรืออะไรแต่อันนี้จะเป็นพันลูกใหญ่ขึ้นมาหน่อยแต่ก็อร่อยนะคะยำอร่อยมากเลย ยังไม่แดง เดี๋ยวทีนี้ชิมลูกนี้ หวานอร่อยมากเลยค่ะ เนี่ย ปลูกเมืองไทยก็น่าจะหวานนะที่หนิงว่าเป็นอะไรที่ทาน เป็นของว่างเลยเพื่อนฝรั่งที่นี่นะคะถ้าเอาไปฝากเนี่ยเขาจะนั่งทานจนแบบทานเล่นเหมือนผลไม้ แต่ก่อน ที่หนิงไม่ชอบเลย ไม่อยากปลูกแล้วจับยัดใส่ปากทีหนึ่ง ก็เลย มันอร่อยจริงๆเลยเดี๋ยวชิมสีเหลืองดูเนาะ เอาสีเหลืองมาชิม ล้างน้ำก่อน ชิมโอ้ทำไมเสียงฟ้ามา อย่าเพิ่งมานะจ๊ะนี่อุ้ยสีเหลือง จะออกหวาน แต่ไม่เท่าสีแดง หวาน ถามว่ามีความเปรี้ยวไหม มีนิดเดียว แต่ถ้าไม่สุกแบบนี้นะคะไม่สุกเดี๋ยวเอาให้ดูสีนี้ คน ถ้าเป็นสีนี้น่าเอาไปตำส้มตำ เห็นไหมแบบสีบ้านเราเนาะเดี๋ยวทีหนิงชิมให้ดูเหมือนมะเขือเทศส้มนะคะไม่รู้ว่ารสชาติจะนั่นไหมที่หนิงเคยแบบว่าเอาไปตำส้มตำอยู่นะ สีแบบนี้ ที่ยังไม่แดงมากจะมีความเปรี้ยวนิดๆอยู่นี่เยอะเลย เก็บเอาทั้งเขียวเลยเนาะ เพราะว่าจะได้ตัดกิ่ง โอ้ยผลยังเล็กอยู่เลยลูกเอ้ย เนี่ยขึ้นไปเนี่ยดกเลยนะคะ แต่ก็ยังไม่สุกทั้งพวง ปีนี้ทีหนึ่งว่าจะไม่ปลูกเยอะนะแต่ก่อนนะปลูกเยอะมากมะเขือเทศจนแบบได้ไล่แจก <laughs> ไล่แจกเพื่อนฝรั่ง แต่เขาชอบมากเลยนะคะมะเขือเทศที่นี่ก็แพงเหมือนกันนะทุกคน บางทีนะหน้า ช่วงที่นั่นนะก็100กรัมนะคะก็อยู่ประมาณ1ยูโร99อ่ะเกือบ ขนาด100กรัมนะ เกือบ80 บาทอ่ะ ทีนี้ว่าสีแบบนี้เนี่ยเอาไปตำส้มตำเนาะทุกคน นี่แต่อันนี้สุกมากเลย กินเล่นเลยเนี่ยสุกมากๆเนี่ย กินเล่นอร่อยเลยเนี่ยพันเนี้ย ว่าจะเอากลับบ้านมาให้แม่ปลูกนะ ให้แม่ปลูกในสวน ก็ยังไม่ได้กลับนะคะโควิด โคเอ้ยโควิดที่คิดพี่โลด เอา พวงนี้ ตัดมาทั้งพวงเลยค่ะ นี่ดูทุกคนจะเป็นรูปร่างแบบ ยาวๆหน่อย น่ารักน่ารัก เดี๋ยวมาชิมกันเนาะชิมลูกนี้ให้ดูนะคะ โอ้ย หล่น ไหนช่างใหญ่มา แล้วที่รัก หวาน อร่อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สบายดีไหม
ไม่ ไม่สบาย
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 วีวาได้ถาก
Doof.
มาหุมดก ทำไมดก
Kindergarten ist nicht schön.
สองสายพันธุ์เนี้ยจะคล้ายๆกันนะคะทุกคนดูอันนี้แต่ว่าอันนี้จะเป็นพวงใหญ่เลย ดู พวงแบบใหญ่บึ้มเลย แต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นพวงเล็กๆนี่ พวงเล็กๆแบบนี้โอ้ยอันนี้ร่วงเลย อันนี้จะมีสีส้มด้วยนะคะเป็นสีสวยๆเป็น เปื้อนดินอีกแล้วเดี๋ยวเอาล้างก่อน ค่ะทุกคนโอ้ยนี่เป็นหัวใจแบบนี้ค่ะนี่ เห็นไหม นี่ รูปหัวใจ แล้วก็ เก็บสีเหลือง ได้มาเต็มตะกร้านี่เลยค่ะทุกคนดู เฮ้ยสีสวยมากเลยเนาะ ชิมค่ะอยากให้ชิมจังเลยแบบรสชาติแบบอร่อยมากๆเลยนะคะถึงว่าคนที่นี่น้องเขาชอบทานมะเขือเทศกันแบบยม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 อร่อยอร่อยกันมากไม่มีรสชาติแบบว่า เปรี้ยวๆเฝื่อนๆเหมือนสมัยเด็กที่หนิงอ่ะ กินมะเขือเทศนะทุกคนเวลาตำส้มตำนะมะเขือเทศเข้าปาก เป็นอะไรที่ทรมานมากแล้วจำฝังใจมาจนบัดนี้นะคะก็พอบัดนี้ <laughs> มาอยู่ที่เยอรมันนะคะ มาเรียนรู้กับแม่ยานี่แหละแม่ยาเริ่มปลูกเนาะหนิงก็ไปเล่นบ้านแม่ยาแม่ยาปลูกเพราะว่าหนิงเป็นคนไม่ชอบมะเขือเทศนะแต่ชอบปลูกนะคะพอปลูกแล้วก็ไปฝากเพื่อนฝรั่งเนี่ย <laughs> ช่วยทานนะคะเอาไปเอามาแม่ยาจับใส่ปากกินดูกินดูมีประโยชน์นะมีวิตามิน ก็เลยชอบมาจนป่านนี้เนี่ย มหกรรมชิม มะเขือเทศ สีสวยมากเลย เหลืองๆอร่อยหวาน รับไปเลยค่ะ วิตามินบำรุงผิวพรรณ สดๆจากต้นเลย หวานอร่อย เอาอีกนะ เอาเดี๋ยวมา เอาเนี่ย อันนี้รูปหัวใจ น่ารัก พอค่ะไปตำส้มตำกัน แล้วค่ะไปกินกันเถอะ มาค่ะมาค่ะ เอาผักแค่นี้แหละกะหล่ำก็มีนะ มันกับข้าวนี่ทุกคนดู ส้มตำแซ่บๆ ใส่ถั่วด้วยนะคะถั่วฝักยาว ดูอีก แซ่บๆ น้ำส้มตำ น้ำผัก ชอบโหระพา ดูก้านอ่อนๆแต่นี้จะแข็ง ให้ช่างใหญ่มานั่งทานได้แล้วทุกคนเดี๋ยวที่หนึ่งขอตัวไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝนตกอีกแล้วค่ะฝนตกทั้งวันเลยวันนี้ฝนตกฝนตกนะ ที่รัก
Genau. ครับที่รัก
<laughs> สวัสดีค่ะบ๊ายบาย ครับที่รัก